นี่ครับผม ลาบซีนครับผม ลาบสุกครับ มีหมูนาวมีหอมเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ ข้าวคั่วตำสดๆเลยครับผม กินนำกันเด้อครับผมถ้ากินนำกันเด้อ ข้าวแลงครับผม ถ้ากินข้าวแลงนำกันเด้อครับพี่น้อง แม่บ้านกำลังสิปรุงครับ ใส่หอมลงไปแล้ว น้ำลายแตกครับผม โอ้สุดยอดเลยครับ ใส่พริกผงยังแม่ ใส่แล้ว เอา ใส่ข้าวคั่วครับพี่น้อง โอ้ย สุดยอด ข้าวคั่วตำเองครับผมหอมๆเลยข้าวคั่วข้าวเหนียวอย่างดีครับ สุดยอดครับผม อ่า ถ่ายกินกันเด้อครับ กินข้าวนำกันเด้อครับพี่น้องเด้อแล้วแล้วครับผม ก้อยซีนครับผม มาเด้อครับเด้อ ต้มหน่อไม้ก็มีครับ อยู่กับแก้มผักกับแก้มก็มีครับผมผักติ้ว ใบไผ่อีเลิศครับผม
ไม่ใช่สอก็ไม่
ข้าวเหนียวฮ้อนๆครับผมมาเด้อครับกินข้าวนำกันเด้อครับผม